เป็นอะไรวะวันนี้เสียง
นั่นไงมาอีกแล้ว พอพูดถึงเอาเลยเฮียสาม account
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันถึงก็ต้องให้คุณแซร่าไปดูดบุหรี่ก่อนอะ เพราะว่าแม่งคุมไม่อยู่ไงเฮีย
เฮ้ยไอ้เลิฟบัฟมาเห็นปะล่ะเอาไอ้เลิฟบัฟ
แม่งคุมไม่อยู่ไง
สวัสดีคุณเริ่มบัฟครับผม
สาม account แม่งคุมไม่อยู่นะเว้ย
เอามาเพิ่มอีก account หนึ่งอะพี่ดูดิ
เพิ่งใช้คำว่าคุมไม่อยู่เหรอวะ
มันต้องสลับกันมานะเว้ย
เออ
เออ
เห็นไหม
<laughs>
ผมเริ่มเชื่อแล้ว
คุณเริ่มบัฟเขาออนทุกวันแหละใช่ปะล่ะ
อืม
มันทำได้ Control Shift N นะมันช่วยได้
มันทำได้อะใช่ แต่มันก็แค่เปลี่ยน ID ไง password ก็เหมือนกันทุก ID ไงใช่ปะล่ะ
ใช่
อาจจะเป็นคามเลเวอร์1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ย
คำเลเวอร์1คำเลเวอร์2และคำเลเวอร์3ไง
เจอกันใน status Facebook แล้วกัน
<laughs> ไอ้เหี้ยมีทุกคืนเลยกูตามกดไลค์ไม่ทัน
แม่งมี topic ทุกคืนเลย
คำเลิฟสามเขา
อัปเดตเป็นหนังชีวิตไปได้
สรุปคำเลิฟสามไม่เข้าจริงเหรอ
4แล้ว
จริง โกหกทำไมอ่ะ
แต่เล่นได้ทีละ3ไง เพราะ4มันคุมไม่ไหวไงนายเขาบอก
ทำไม
เมื่อกี้เริ่มบัฟโผล่มาเห็นไหม
คำเลิฟต้องฝืนตัวเองขนาดนั้น
เริ่มบัฟมันโผล่มาว่า
สามก็เริ่มกูไม่ไหวแล้วมึงยังให้คุณซาร่าไปสูบบุหรี่ก่อนเลยเห็นปะล่ะ
<laughs>
ซาร่าที่เลี้ยงลูกเมื่อวานก็คำเลิฟอีก
ก็ใช่ไง
เออ แต่ต้องแบบเนียนนะเนียนปลอมเป็นชาวต่างชาติเนี่ยใช่ป่ะ
เออเดี๋ยวมันจะนี่เกินไป
ยอมใจเลยว่าพ่อหน้ากากแก้ว
มึงล
character สัตว์
องมึงดูความเชื่อมโยงดีๆนะเว้ยเนี่ยมึงมานั่งตีความกันนะเว้ยคามเลิฟ
ถอดรหัสเนี่ยเหรอ
เลิฟบัฟ and คามเลิฟเวอร์เนี่ยไอ้เหี้ยมันเหมือนกันหมดเลยนะเว้ย
เอาง่ายๆเดี๋ยวผมจะ
สิ่งที่คุณซาร่าเขาพูดอะ
พูดให้ทั้งหมดเลยนะ คำเลิฟเนี่ย แบบตั้ง character ไง คำเลิฟนี่ก็จะเป็นแบบสายเล่นเกมกับเราใช่ไหม
ดีแล้วเป็น คุณผู้ดูคุณภาพแล้วเว้ย
การ์ดแมนเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสายเปย์ไงเปย์หญิงไงเพื่อให้เราแบบ
สมควร donate ให้นะเว้ยคุณคามเลิฟอะ
นำ เขานำจีบเราไง
แต่การ์ดแมนเขาปั่นจักรยานเขาโชว์ตัวตนไปแล้วไม่เหรอ
เออ นั่นแหละ
ไม่ใช่เขาอาจจะปลอมรูปคนอื่นมาก็ได้
แต่คามเลิฟไม่โชว์ตัวตนนะเว้ย
เออ
อ๋อรูปหน้านั้นไม่ใช่รูปเขาเหรอ
ก็คือการไอ้ก็คือคามเลิฟไง
ก็ ตัวตนก็คือการ์ดแมนไง
ก็ใช่ไง
เพราะว่าคามเลิฟ
จริงๆไม่ได้อยู่อยุธยา
ซาร่าแล้วก็เลิฟบัฟไม่เปิดเผยตัวตนแต่การ์ดแมนคนที่แบบเฮ้ยเขาเปิดเผยตัวตนมันคิดว่ามันคงไม่ใช่หรอก นั่นแหละไอ้เหี้ยตัวตน
โป๊แตกบอกเลยพลาดแล้ว
ฟังแล้วเออเออเออว่ะเออ
แนวนี้นักสืบเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัดคลิปไป
มันสืบไม่ยากหรอก
ลงข่าวไป
เดี๋ยวก่อนนะคุณใจ
ครับครับ ครับคุณกรณ์
คุณ คุณคิดว่าคามเลิฟเนี่ย ไม่มีตัวตนจริง
ใช่ครับ
โอ
ตัวตนจ้ริงๆของคุณคามเลิฟก็คือคุณการ์ดแมน
เออว่ะเออเออ เออ
<laughs> เอออะไรบอล
เป็นกลิ่นสีเป็นพี่ป๋องเหรอวะฮะพี่ป๋อง
พี่บอก พี่แจ็คพี่แจ็ค
อ๋อ
อ๋อแจ็คชวนชื่นนะ
แจ็คแฟนฉัน
มัน เมื่อกี้มันน่าจะโกรธกูแหละมันถึงขึ้นถึงกันแบบปอนมึงเป็นพี่ป๋องเหรอ
พูดเล่นพูดเล่นน้องหยอกหยอกหยอกเฉย
อ๋อ
อันสปีดนาที
ไม่รู้ว่าใครไม่เล่น Overwatch กูเล่นเอา
เฮ้ยแอนวี เล่นอยู่เล่นอยู่ก็เอ๊ะ
apex อยู่ใจเย็นๆดิวะ
คุณนี่ก็
ชอบก็ได้
เวลากูมีค่านะอย่า
คนไปร่างแยกของ
เอา
ชิบหาย
จักรยาน
เอานะถ้า สามสี่คนนั้นเขาเป็นคนเดียวกันเขาอาจจะ donate ให้ทีละ account ก็ได้ก็ดีๆไป win win
กูรู้แล้วและที่การ์ดแมนไม่ยอมเล่นวาดรูปเพราะมันคือจอเดียวกับคุณคามเลิฟไง
มีแต่เราไม่เอาโดเนท
เห็นว่าล่ะ
ทุกอย่างแม่งเริ่มเชื่อมโยงกันแล้วนะเว้ย
โป๊ะมาอีกอันหนึ่งแล้วเนี่ย
It's all connect มึงเคยดู Dark Series ป่ะเคยดูป่ะ
แต่แล้วทีเนี้ยพอไปเปิดเผยความลับเขาเขาก็จะถอนทุก account ออกไปเลยเว้ย
พรุ่งนี้ไม่มาแล้วนะเว้ยเริ่มปั๊บซาร่าไม่มาแล้วนะเว้ย
ไอ้เหี้ยโป๊แตกไปจะได้อื่นดีกว่า
เนี่ยเสร็จกันเห็นไหมเริ่มแล้ว
เออเห็นป่ะ เริ่มหลุดมาทีละอย่าง
ตัวตนของคุณกัตแมนเริ่มจะไอ้นี่แล้วนะเว้ยยอมรับแล้วด้วยตัวตนคำเริ่มเป็นบุคไอ้นี่นะเว้ยบุคลิกที่ยังไม่ยอมรับนะเว้ย
<laughs>
นี่ยิ่งกว่านี่ยิ่งกว่าปิดจิตหมุนเอวอีก
การ์ดแมนคือเขาหลักไง
ใช่เพราะ account การ์ดแมนคือ account ที่กด Subscribe ไง
ต้อง
เอาบัญชีไว้เลยเป็นตั้งเป็น account หลักไง เลยแบบต้องยอมรับแม่งไปเถอะ นี่ยังไงก็โปะแล้วไง
นี่ไงคดีพลิกกันหมด
คำเลิฟซ่อมจักรยานเป็นไงบ้างวะคำเลิฟ
Easy คุณผู้ชม
ที่ถามไปสมัครสุดจริง
อ๋อ someone hack me someone hack me bro
นี่ ทาสีครับโอ้โหทาสีหรือเปล่าทาสีหรือเปล่า
เดิมสิ้นดิพี่จังหวะอย่างนี้
เมื่อยมืออยู่นะ
เหมือนเรียกว่าอะไรนะแบบ
คืออะไรเมื่อยมืออยู่นะ
ทำไรจ้าไม่มือ
อ๋อซ่อมจักรยาน ซ่อมจักรยานเมื่อยมือด้วย
อ๋อ
เออแบบคุยไปแล้วสลับตัวตนไม่ทันเงี้ยอยู่ๆอยู่ๆการ์ดแมนพูดเสียงนิกกี้ขึ้นมาฮาเลยเนาะ
มันจะเชื่อมโยงไปนะเว้ย ว่าวิมมโนพิโมกก็คือมึงนะเว้ย นี่เห็นป่ะ Sarah is back and the love buff is gone
<laughs> He changed <laughs> switch account เหรอ
อุ้ยเย็ดโดระเบิด3ตัว
ありがとうございますเอาก็เบิด3ตัวไงลูกจ๋า
โอ้โหทำไมตอนเล่นกับพวกผมไม่เป็นแบบนี้มั่งอะ
ตอนเล่นนั้นก็ปล่อยตัวปล่อยใจ
ชวนด้วยครับ
ส่วนเหี้ยอะไรเหี้ยนะเขายังไม่จบเลยรอเขาก่อนเนี่ย
ไงใจแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเกมก่อนดูพี่เกมสวยๆก่อน
จบยัง กูมีป่า วะไอ้เหี้ย
They didn't even want to push it
กูมีป่าวะไอ้เหี้ย
บรึม
skin เนี้ย
อะไรนะจ๊ะ
skin นี้กูมีป่าวะ
ไม่มีมึงได้แลกมาป่ะ
skin เหล็ก